สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดอีกเช่นเคยนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้ส้มกับโจจะพาเพื่อนๆไปเที่ยววัดไหนกัน วัดนี้ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ เรียกว่าเป็นปริมณฑลเนาะ ก็คือวัดปราสาทที่จังหวัด Nonthaburi ค่ะ วัดปราสาทมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ จะสังเกตว่าอุโบสถเนี่ยค่ะ จะมีลักษณะคล้ายท้องเรือสำเภา เดี๋ยวอีกภาพหนึ่งจะเห็นชัดมากๆเลย ก็คือภาพนี้ค่ะ ก็มีความคล้ายท้องเรือสำเภานะคะ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ แล้วก็โบสถ์นี้นะคะ มีความพิเศษก็คือมีทางเข้า3ทางนะคะ แต่ว่าอย่างที่เมื่อกี้เราเห็นภาพด้านข้างเนาะ ก็คือไม่มีหน้าต่างเลยค่ะวันนั้นตอนเราไปก็มีการจัดประดับประดาตกแต่งข้างๆโบสถ์นะคะ เพื่อให้ดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นค่ะ ภาพนี้นะคะก็คือถ่ายขึ้นบริเวณข้างๆโบสถ์นะคะ เพื่อเราได้เก็บภาพโบสถ์ด้วยนะคะ แล้วก็เก็บภาพพวกเราสองคนไว้ด้วยค่ะ ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตไปด้านบนเนาะ จะสังเกตเห็นหน้าบันค่ะหน้าบันเป็นพระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ ซึ่งมีความสวยงามมากค่ะ ทีนี้เราพาเข้าไปชมในโบสถ์บ้างนะคะ อันนี้ก็คือทางส่วนของเพดานเนาะที่เรามองขึ้นไปค่ะและตรงนี้ก็เป็นในส่วนของพระประธานนะคะ ถ้าสังเกตมองขึ้นไปเหนือเศียรของพระประธานนะคะ จะสังเกตว่ามีช่องหนึ่งช่องค่ะ เพื่อว่าให้แสงสว่างเนี่ยสามารถเข้ามาได้ทั่วถึงนะคะ แล้วก็จะได้ทำให้มีความงดงามแล้วก็สว่างไสวค่ะ ส่วนอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ซึ่งมีความสวยงามมากแล้วก็ค่อนข้างเลือนหายไปแล้วเป็นเรื่องของทศชาติชาดกนะคะสำหรับวัดปราสาทแห่งนี้นะคะ ต้องเรียกว่าโบสถ์เนี่ยมีความสวยงามมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะคะ อยากให้ไปเยี่ยมชมสักการะกันค่ะ เพราะว่าไปได้ทั้งอิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจด้วยค่ะ เพราะว่าวัดมีความสวยงามมากๆค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดต้องขอลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ